สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นเย็นนี้นะครับเป็นรายการที่เอากระแสในช่วงเวลานั้นๆนะครับมาดูมาชมแล้วมาดูคอมเมนต์กันซิว่าวันนี้ณเวลานี้ ทุกคนคิดเห็นกับสิ่งนั้นยังไงไป Topic วันนี้นะครับที่น่าสนใจก็คือมันจะมีอาชีพหนึ่งที่แบบนะครับจุด แบบอะไรนะครับไปดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับใต้คอมเมนต์นี่คือดุเดือดเลือดพล่านกันดีกว่าไป อยู่ในทุกคดีดังทุกคดี คุ้นๆนะเราอ่ะ <laughs> พูดปุ๊บรู้ปั๊บ ยิ่งกูอย่างรู้ไอ้กูนะครับไปดูกันต่อไปดีกว่าครับ พวกที่ใส่เสื้อโอวัลตินแน่นๆใช่ไหม จะชัดอะไรขนาดนั้น จะชัดอะไรเบอร์นั้น อีกหนึ่งคอมเมนต์นักข่าวแหละ อาจจะใช่ แต่ตะกี้ชัดกว่า แม่งเอ้ย ตัดผมด้วยใช่ไหม ก็พูดไปเลยก็ได้อย่างเงี้ย นี่ปริศนาฟ้าแลบปะครับเนี่ย ใบขนาดนี้บอกไปเลย ไป ป้าข้างบ้านเปลี่ยนความเสือกให้เป็นอาชีพป่านนี้รวยไปแล้ว ใช่ เสือกกันเดียวไม่พอชอบอวดอ้างสรรพคุณลูกตัวเองด้วย มึงเป็นไรมากไปอีป้า รู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องลูกมึงเนี่ย ลูกป้าเป็นคนดี ไปครับ ไม่เข้าประชุมงดออกเสียงแต่ได้รับเงินเดือนเต็มๆมีด้วยเหรออาชีพนี้ บ้าบอไม่รู้เลยมีด้วยเหรอครับ ใครรู้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ครับคืออาชีพอะไร <laughs> ไปครับไปต่อหมอดู ไม่ไล่ผีนะมึง <laughs> ถ้าไล่ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> จริงๆนะเขาอยู่ทุกหมอเขาอยู่ทุกศาสตร์ทุกแขนง ไปดูต่อไป ถ้ามีอาชีพแดกเหล้ากูคงได้เลื่อนขั้นเป็น CEO ไปแล้ว แต่อย่าลืมนะครับคำว่าแดกเหล้านะครับมันผวนได้อีกอย่างหนึ่ง แหลกแน่นอนมึง <laughs> ไอผมถนัดเรื่องคำผวนซะด้วย ไป ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ เป็นคำที่มีเสียงนะครับ <laughs> เอาซะกูรู้เลยว่าจะต่อว่าอะไรดี ไป โทรหาเราทุกวันมิจฉาชีพ อ๋อไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ไอ้เชื่อโทรมาเก่งกว่าพวกพนักงานอื่นอีก คือสมัยก่อนจะเป็น abdominizer หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอันนี้แม่งมาสุดกว่าแม่งมาหลอกเป็นนั่นเป็นนี่ คุณค้างนั่นค้างนี่กูนอนบ้านแต่กูไม่เคยค้างไอเวน <laughs> ครับอย่าหลงกลนะครับไปเดินต่อไปช่วงนี้ก็พลิกๆหลายอาชีพด้วยสิ อย่าใช้คำว่าช่วงนี้ครับประเทศนี้ดีกว่า <laughs> ใช้คำว่าประเทศนี้พีคทุกอย่าง ยกเว้นชีวิตยกเว้นไลฟ์สไตล์ยกเว้นค่าเงิน ยกเว้นพวกค่าครองชีพพวกมึงอ่ะไม่ได้พีคตามไอเวน ทะเลาะกับแฟนเรื่องพริกน้ำปลากับน้ำปลาพริกตกลงว่ามันเรียกว่าอะไรครับ เรื่องนี้ก็ทะเลาะกันได้เลยฮะ <laughs> ก็พริกแม่งทั้งน้ำปลาแม่งเลยไม่ต้องกินแม่งละ <laughs> ไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าพริกน้ำปลาค่ะสะดวกแบบนี้ ก็ถูก น้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลามันก็เหมือนกันปะวะ แกงราดข้าวข้าวราดแกงก็คล้ายๆกันปะวะ ไปต่อเรียกอะไรก็ได้ที่แฟนเป็นฝ่ายถูกค่ะเช็ดเค ยอมขึ้นหิ้งเลยนะเนี่ย มึงเคยเจอคอมเมนต์นี้สุดยอดไปเลยเอาไปเลย10กะโหลก <laughs> ไอ้ชื่นชอบครับก็ถือว่าความรู้สึกแฟนเป็นสิ่งที่สำคัญจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่ประเด็นบางเรื่องควรจะต้องยอมคือในฐานะผู้ชายสำหรับผมนะครับก็ยอมได้ยอมดีกว่านะครับใช่ไหมอมได้อม <laughs> อ๋อยอมไปครับนี่ไงก็จะเป็นที่คำของผมอะคาดว่าคงจะคล้ายกับข้าวราดแกงกับแกงราดข้าวมั้งครับ ถึงว่าเถียงไปเถียงมาไม่ได้ราดแกงหรอกราดใส่หน้ามึง <laughs> เถียงก็นั่นแหละแตกไปเหอะแม่งก็เหมือนกัน จะราดอะไรก็เหมือนกันแหละ <laughs> ไปครับมีคนให้คอมเมนต์อีกหนึ่งครับ อะไรมีเยอะกว่าให้เรียกอันนั้นก่อน มึงจะนับเม็ดกันเลยไหมล่ะ <laughs> ครับไปเดือนต่อไปดีกว่าครับโอ้อันนี้สาระ ภาษาไทย ใช้คำนามบวกคำคุณศัพท์ถ้าน้ำปลาเป็นส่วนหลักพริกมาขยายก็ควรจะเป็นน้ำปลาพริกเฮ้ย แนววิชาการก็มา สุดยอดไปเลยครูสอนภาษาไทยป่ะครับเนี่ย หยุดเลยนะมันจบตรงนี้เอาละฮะมีคนมาแย้งว่าตามหลักวิชาการเป๊ะๆคุณศัพท์ adjective ตัวย่อ adj ใช้ขยายคำนามบอกลักษณะนาม noun ตัวย่อไว้วางไว้หน้า noun หลัง noun หลังนามแล้วกันสำหรับภาษาอังกฤษส่วนภาษาไทยวางไว้ข้างหลังเช่นอ้วน fat fat man คนอ้วน English คนไทยอ้วนแต่พูดมาคำนามทั้งสองคำ ฮะ โอเค เหมือนจะเข้าใจก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับความหมาย เพราะว่าภาษาไทยใช้แบบหนึ่งใช่ไหมครับแต่ภาษาอังกฤษมันสลับกันเก็ตไหมฮะ มันแค่สลับ แต่เวลาแปลก็แปลอีกแบบหนึ่งสุดท้ายก็คือมันก็เป็นคำป่ะ ใช่ไหมมันไม่แบบเป็นคำคะขะอย่างเงี้ยเป็นที่มันเป็นเสียงมีสระมีวรรณยุกต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกอะใช่ไหมทำไมคะวันนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยคะมึงใช้ตรงก่อน ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงคนนี้นะครับกำลังจะบอกว่าเถียงก็ดูไปดูเดี๋ยวมันจะจบที่ไหนวะไปดูกันนี่ใช้ได้ทั้งคู่ครับพจนานุกรมไม่ได้กำหนดไว้นะครับก็ถูกนะครับ เออว่ะเหมือนไก่กับไข่ไหนเกิดก่อนงี้ปะ อารมณ์แบบอะไรนะสารานุกรมก็ไม่ได้บอกไว้ไก่กับไข่ไหนเกิดก่อน ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่เนงเกงงี้ปะ ไปครับต้องถามที่ร้านที่ทำไว้ครับว่าเขาทำอะไรใส่ลงไปก่อนถ้าเทน้ำปลาก่อนให้เรียก พริกให้ใส่พริกอ๋อเดี๋ยวนะก็คือหมายความว่าต้องถามที่ร้านไว้ครับเวลาเขาใส่ลงไปก่อนถ้าเทน้ำปลาลงก่อนแล้วใส่พริกซอยก็น้ำปลาพริกแต่ถ้าพริกซอยลงก่อนแล้วตามด้วยน้ำปลาก็จะได้พริกน้ำปลาถามรายละเอียดให้ดีก่อนจะได้ไม่ทะเลาะกันครับ มึงคิดว่าคนเทเขาจะจำได้ไหม แล้วถ้ามันเทลงพร้อมกันล่ะ แล้วแบบมิกซ์เงี้ยมันทำไงวะ ไปดูต่อไปครับกูว่าต้องมีคนเล่นพริกน้ำปลาถ้ากับทำให้สุกทั้งสองข้างน้ำปลาพริกงานงอกแล้วหาผ้ามาเช็ดด่วน พริกครับไม่ใช่พริกไม่ใช่พริก ท้องเสียงก็มานะครับไปดูต่อไปบอกว่าเรียกรถพยาบาลรอเลยครับไม่รู้ว่าเรียกอะไรเรียกรถพยาบาล หรือไม่ก็เรียก เจ้าอาวาสมาทำเลย <laughs> มันหายากแต่คำตอบมันยากก็ไม่ต้องมาหามันไหม มันบางอย่างมันใช้ด้วยกันได้ก็ นั่นแหละ ไป จบไป ผมเรียกว่าน้ำปลาโรเทตแล้วกัน <laughs> พริกจริงๆกูเชื่อแล้วแหละมาแล้วฮะนักห้ามวยในตำนานครับเรื่องแค่นี้ยอมเมียให้ได้เรียกอะไรก็ช่างแม่งแล้วแต่เมีย พูดขอโทษซะหัดพูดก็ติดปากนายก็จะเข้านายก็จะพร้อมเข้าสู่การแต่งงานและมีครอบครัวยินดีต้อนรับนะครับ สุดยอด นายจะเข้าสู่วงการเจ้าบ่าวนะครับบ่าวที่ย่อมาจากว่า ผู้รับใช้นะครับเจ้าก็คือผู้สูงศักดิ์รวมกันเป็นผู้รับใช้ผู้สูงศักดิ์ครับ เราไม่มีปากมีเสียงเข้าใจความหมายไหม อยากให้ชีวิตสงบก็สงบปากสงบคำ <laughs> เป็นไงบ้างครับกับ EP นี้ครับโอเคไหมครับก็จะมีอาจจะเรื่องไร้สาระบ้างอาจจะสาระบางอย่างบ้างนะครับก็ผมว่าค้ากันไปดีกว่าชีวิตเราอาจจะมีเขาเรียกไม่ได้มีสาระตลอดเวลาก็ได้ครับอาจจะปล่อยสมองไปสบายๆในช่วงเวลาเย็นๆตอนขับรถกลับบ้านนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำหรือว่ามีสิ่งที่น่าสนใจครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้หรือว่าแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักดูด้วยก็ได้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับก็อย่าลืมครับเจอกัน EP 3 ถ้ามีขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันครับผม